สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Peach YouTube ที เอช นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผม เดี๋ยวเราไปรับชมเกมกันเลยครับ ระวังนะครับให้เราวิ่งทางซ้าย เพราะว่าเขาแอบตรงมุมเขาจะไม่เห็นเรา เขาจะไม่ตั้งตัวให้เราโผล่ไปยิง มันจะมีช่องอยู่ จังหวะนี้ยิง airdrop เรียกแขกหน่อยครับ พอดีเห็นเมืองมันเงียบๆก็เลยต้องเรียกอะไรมาบันเทิง หลังจากนั้นไม่ถึงประมาณครึ่งนาทีครับ มีตัวมาเซอร์ไพรส์เรากำลังจะขโมย airdrop
Help! Marked a location. Thank you.
ก่อนที่ผมจะวิ่งข้ามสะพานไปก็มีตี้มาทักทายเพื่อนเราก่อนก็เลยต้องวนกลับมาช่วย จังหวะนี้เพื่อนเราโดนสอยอยู่นะครับ กำลังจะร่วงแล้ว ผมก็เลยได้โอกาสยิงตัวที่อยู่ด้านล่างก่อนแล้ว มีตัวจากทางซ้ายมา จังหวะนี้ผมผมอยู่ position ดีกว่าแต่เขา มีสิ่งขวางไว้บังเขาหลบหลังเสาผมก็เลยต้องง้างเน็ต ดีนะเพื่อนผมยังวิ่งไปไม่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  ไม่ถึงไม่งั้นโดนเนตละ โทษทีครับ วันนี้ตื่นเต้นนิดหน่อย ผมไม่ค่อยชอบใช้คูณแปดเท่าไหร่ผมว่ามันใกล้จนเรามองไม่เห็นนะ บางคนอาจจะชอบแต่ผม
Marked a location.
ไม่ถนัดเท่าไหร่ผมถนัดสูงสุดคือคูณหกมากกว่า
Marked a location.
ถ้าเราเป็นพลสไนให้เรายิงสนับสนุนเพื่อนจากด้านไกลได้เลยครับเพราะว่า หนึ่งเราจะ อยู่ ฝั่งไกลๆเพื่อที่จะสนับสนุนเพื่อนได้แล้ว เราก็สามารถมองเห็นมุมกว้างได้ว่ามีศัตรูทั้งหมดกี่คน อะไรอย่างเงี้ยครับคอย cover ให้เพื่อน
Marked a location.
เนี่ยครับ ผมก็จะเล่นสไตล์ประมาณนี้ cover บ้าง บุกเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ไงก็ฝากช่อง Peach Gaming ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนครับผม ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผม ขอบคุณครับที่รับชมครับผม สวัสดีครับ